เผยภาพภรรยาคนนี้แหละค่ะ คนแรกที่ยอมจดทะเบียนสมรสกับคุณอาหนิง เรียกได้ว่าเป็นดาราระดับตำนานจริงๆแล้วค่ะ ดาราระดับตำนานคนนี้ต้องพูดถึงอาหนิงของเรา เพราะว่าอาหนิงนิรุตสำหรับคนนี้นั้นเป็นนักแสดงมากฝีมือ ที่อยู่ในวงการมานานมากๆค่ะ ต้องบอกว่าเขาเป็นนักแสดงมากความสามารถ อยู่ในวงการมานานและเป็นที่เคารพของคนมากมาย ไม่เพียงแค่นั้นเขายังฝากผลงานไว้มากกว่า 100 เรื่องแล้วแหละค่ะแล้วก็เจ้าตัวนั้นนะคะก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ถูกแมวมองชื่อดังค่ะ ไปชักชวนให้เข้าสู่วงการบันเทิง โดยแสดงภาพยนตร์ครั้งแรก เรื่องดาร์บี้ในปี 2516 ค่ะด้วยหน้าตาที่หล่อเหลาของอาหนิงนี่แหละทำให้ได้รับความสนใจจากผู้ชมเป็นอย่างมาก ต่อมาเขาก็ได้รับผลงานภาพยนตร์หลายต่อหลายเรื่อง แล้วก็ได้รับเสียงคำชมที่หนาหูมากๆเลยแหละค่ะ เพราะว่าด้วยความที่การันตีการมีคุณภาพของเขาซึ่งการล่าสุดนี้นะคะ ทางทีมงานไม่พลาดค่ะ จะพาทุกท่านไปชมภาพคนที่อาหนิงนั้นยอมจดทะเบียนสมรสด้วยละค่ะ เธอคนนี้ก็คือโขมพัฒน์อัธยาหรือว่าแอลอัจฉิกา ต้องบอกเลยว่าเธอคนนี้หน้าตาดีมากๆเลยละค่ะ เธอคนนี้เองนั้นเป็นภรรยาคนแรกของอาหนิง ไม่ธรรมดาเลยหลังจากคบหาดูใจกันก่อนที่จะตัดสินใจแต่งงานกันในเวลาต่อมา ชีวิตคู่เองก็ไม่ได้ราบรื่นสักเท่าไหร่จึงทำให้ทั้งคู่ตัดสินใจแยกทางกันไป แต่ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่น่าชื่นชมมากๆเลย เป็นยังไงมาชมภาพกันค่ะ